สวัสดีครับเพื่อนๆชาวผญาลายคำทุกคนนะครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่กาด ประจำจังหวัดลำพูนกาดหนองดอกนะครับ ผมอยากจะคือคือถ้าใครมาเดินกาดนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของที่นี่เลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่า <coughs> มองไปข้างหลังผมเนี่ยจะเห็นเขาเรียกว่ากาดชัยชนึกเป็นกาดของกินนะครับ แต่ถ้า ผมว่าอีกหน่อยคงไม่มีให้กินละนะครับ ดูคนทำก็รู้นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่าขนมใส่ไส้นะครับ ขนมใส่ไส้ ขนมสอดไส้แล้วแต่จะเรียก อันนี้คือขนมเทียนหรือขนมจ๊อกนั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยสิบบาทราคาเดียวนะครับ แล้วก็มีสายบัวเนี่ยเอ่อแล้วก็อันนี้คือบักเกียงลูกว่านะครับ อยู่นี่ <laughs> บักเกียงลูกว่าอยู่นี่นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นของที่ผมชอบกินไม่ว่าจะเป็นผัดสายบัวหรือต้มสายบัวใส่ปลาทูนะครับ แต่ขนมเนี่ยผมรับประกันว่าอร่อยจริงนะครับ พี่น้องชาวลำพูนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ป้าเขาจะอยู่ตรงข้ามร้านผลไม้พินิจแล้วก็ข้างร้านขนมใหญ่ๆนี่นะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนป้าเลยนะครับ ฮะ ป้าทองนะครับ ป้าทองก็มาอุดหนุนป้าทองได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าคุณไม่มีเงินสดนะครับ คิว อาร์ Code อยู่ตรงนี้นะฮะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนป้าเขาด้วยนะครับเนี่ยขนมใส่ไส้กับขนมจ๊อกขนมเทียนมันหากินยากแล้วเดี๋ยวนี้อย่าลืมอุดหนุนกันนะครับ